สวัสดีครับ วันนี้ว่างหยุดนะครับผมก็เลย สกัดขี้ผึ้งเคี่ยวขี้ผึ้งหรือว่า ไข่ผึ้งนะครับผม ที่รวมๆไว้นะครับผมก็ นานๆจะเคี่ยวสักทีนึง คือต้องหลายๆรังอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับ เพราะรังเดียวเนี่ยมันอาจจะปั้นได้ไม่กี่ก้อนนะครับผม3ก้อน4ก้อนบางทีก็5ก้อน6ก้อนนะครับรังเดียวนะครับ ยิ่งถ้ารังเล็กๆเนี่ยก้อนนึงก็หมดเลยนะครับผม อันนี้ก็เก็บใส่ลังไว้นะ โอ้โห
ตัวแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเคี่ยวไปเลยมันจะมีแมลงนิดหน่อยนะครับผม โดยปกตินี่ต้องแขวนไว้ดีนะครับเพราะว่าบางคนไปแขวนไว้เนี่ย หนอนขึ้นก็มีนะครับผม มันก็ ถ้าเกิดมีกลิ่นเน่าแล้วมันจะไม่หอมว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นขี้ผึ้งมันหอมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อันนี้นานหน่อยนึงนะครับผม การเคี่ยวนะครับอันนี้ปริมาณเยอะหน่อยนึงนะครับผม เนี่ยนะฮะใส่น้ำไป1แก้ว กันตูดหม้อไหม้นะครับ แล้วก็ยกตั้งไฟเลยนะฮะ แล้วก็ พยายามคนซะหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ เวลามันร้อนแล้วมันจะละลายแล้วก็ค่อยๆคนหน่อยนึงนะครับ เยอะอยู่นะงวดนี้นะครับผม ละลายแล้วนะครับผม ยุบเลยนะครับพอละลายนี่ยุบไป อยู่ประมาณเกือบครึ่งหม้อแล้วนะฮะ อันนี้เราใส่น้ำแค่เห็นนะครับผมคือแก้วหนึ่ง เพราะว่าขี้ผึ้งมันเยอะนะครับผม อย่าไปใส่น้ำนะครับมีน้องๆหลายหลายคนใส่น้ำเยอะนะครับ
อยากจะให้ละลายเยอะกว่านี้
ตอนนี้พูดถึงถ้าเราจะตักใส่ผ้าขาวบางใส่แก้วก็ตักได้แล้วนะครับผม แต่จะให้มันละลายเยอะกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วเราก็ปรุงลงมานะฮะ มานั่งค่อยๆตักแล้วก็กรองใส่แก้วนะครับ แต่ถ้าตักตอนเดือดๆใส่แก้วบางทีเปอร์เซ็นต์ที่แก้วจะบี้มีนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องปรุงมาก่อนนะปลอดภัยกับเราด้วยนะครับ ขี้ผึ้งแท้ 100% นะครับเป็นผึ้งหลวงไม่ปนมิมไม่ปน ผึ้งโพรงใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแต่ผึ้งหลวงอย่างเดียวนะฮะ สามารถทำพิธีต่างๆได้ นะครับตอนนี้ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอให้ละลายสักหน่อยนึงเราจะปรุงแล้วมาตักกันนะครับผม นี่ฮะ เราตักกันเลยนะครับผม สีกล้องผมตั้งแจ่มไว้นะฮะ แก้วนี่เป็นแก้วเก่านะครับผมคือเป็นแก้วไอศกรีมบ้างแก้วไอ น้ำอ๋อแก้ว
แก้วน้ำชาเขียว
<laughs> มนุษย์ป้ากินจนไขมันขึ้น นะครับแก้วน้ำชาเขียวครับผม เนี่ยครับมันก็อันนี้จะ ไม่ค่อยบี้แต่ถ้าเป็นแก้วอ่อนๆนะมีเปอร์เซ็นต์หน่อยนึงนะครับถ้าเจอของร้อนไปเยอะๆนะครับผม ก็พอกินแล้วก็แกก็จะเก็บแกไว้นะครับมนุษย์ป้านะครับผม ครั้งสุดล่าสุดนี่หมอสั่งงดเลยนะ
ขอแก้ว ขอแก้ว อันนี้ดิอันนี้ดิ
เขาบอกขอแก้วครับผมปึ๊บ
เดี๋ยวอย่าพึ่งมันติดมันติด
มือผมนะมือผมนะ ทำใจเย็นสอนไม่จำ เหลืองอลามนะครับผม หอมนะ ถ้าน้องๆแขวนไว้ข้างนอกรับประกันเลยหนอนลงนะครับ เพราะว่าแมงวันมันจะไข่นะครับหนอนก็กินขี้ผึ้งเราด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องทำให้ดีครับผม เก็บไว้รวมๆนะฮะรวมเยอะเยอะเนี่ยนะครับผมแล้วก็มาเคี่ยวทีหนึ่ง จะได้ไม่เสียเวลาเรานะครับ สรุปนะครับผมได้ เนี่ยครับหม้อพูนนะฮะได้แค่นี้ครับผม 1 2 3 4 5 6 แก้วใหญ่ๆนะฮะ แล้วมันเริ่มจะแห้งแล้วนะครับผมทำไปแทบจะแห้งไปนะแต่ยังไม่แห้งสนิทนะครับผมข้างในนะครับ ห้ามให้เด็กเอามือไปจกไปจับเด็ดขาดนะครับผม ร้อนนะครับผม ถ้าแห้งแล้วจะออกอีกสีนึงเนี่ยนะครับผมเป็นขี้ผึ้งแท้ 100% นะครับผม ก็ใช้ในงานพิธีต่างๆนะครับทำน้ำมนต์บวชนาคหรือไหว้ครูก็ต้องใช้ขี้ผึ้งแท้ของผึ้งหลวงนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ตอนนี้มนุษย์ป้ากำลังทำความสะอาดซึ้งนะ การที่เคี่ยวหม้อเอาหม้อมาเคี่ยวแล้วเนี่ย อันนี้สามารถไปทาล่อผึ้งหลวงได้เลยนะครับขี้ผึ้งนะครับ นี่ต้องเอาหม้อนะครับ เบาๆเถอะเดี๋ยวไม่ได้ยินต้องเอาหม้อเนี่ยมาลนไฟนะครับผม แล้วก็หาผ้ามาเช็ดไม่งั้นขี้ผึ้งไม่ออกนะฮะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับผม สำหรับการเคี่ยวขี้ผึ้ง สาธิตในการเคี่ยวนะฮะสวัสดีครับผม